อันนี้คือเซตนี้ยังไม่มีแกะมันคืออะไรอ่ะ แกะอันไหนก่อน แกะอันไหนก่อน อันไหนน่ารักกว่ากัน แต่ไม่อยากแกะจากถุง ไม่อยากแกะจากถุงอ่ะ คือห้อยไม่ทันอ่ะทุกคนลาบูบูอุ้มเยอะมากนะนั่นน่ะทุกคนเห็นมันปะ นั่นน่ะ กองทัพลาบูบูอ่ะ ซ้อนอยู่อย่างนั้นอ่ะคือเต็มเลยแต่ว่าอุ้มต้องบอกทุกคนก่อนว่าอุ้มก็มีแบบเอาให้น้องไปบ้างอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ทุกคนแบบ งอนนะแบ่งกันนะได้ไหม หนูก็มีแบ่งไปให้แบบ หลานๆอะไรอย่างนี้ทุกคนไม่โกรธกันนะคะแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบใส่ไม่ทัน อุ้มใส่ไม่ทันอุ้มก็แบบมีแบ่งไปไม่โกรธนะ แกะไหนก่อนเดี๋ยว แกะนี้ไหม อุ๊ย อุ้มจะบอกว่าอุ้มเตรียมกระเป๋า คือไม่แก่มรอบเนี้ยไปภูเก็ตไม่แก่มอุ้มเตรียมกระเป๋าอุ้มจะใช้กระเป๋านี้ไป ทุกคน ทุกคน อุ้มสะดุด ทุกคน สะดุดแล้วหัวฟูเลยอาย โอ้ยกูไม่ใส่กางเกงตัวนี้อีกแล้ว ทุกคนหนูไม่สะดุดนะ เอาหนึ่งลองกินแก้เขินดู คือขอโทษนะแต่ว่าคืออายมากจริงๆอ่ะ โอ้ย ทุกคน ทุกคน โอ๊ย ทุกคนคืออุ้มไม่ได้สะดุดล้มนานแล้วอ่ะ มันยังไม่ถึงกับล้มหรอก แต่มันสะดุดอ่ะ เห็นชัดเลยเหรอ เห็นชัดเลยเหรอ คือเมื่อกี้มันสะดุดอย่างเงี้ย คือนิ้วโป้งอ่ะ มันสวนเข้าไปในขาเกงอย่างเงี้ย มันฟึบไป โว้ยวายโว้ย ทุกคนไปภูเก็ตรอบนี้จะใช้กระเป๋าอันนี้ น่ารักไหม อายว่ะ น่ารักปะนี่ เราห้อยน้องเข้าไปแล้ว อันนี้ไปซื้อมาที่ตึกแดง จริงๆวันนี้จะมาหาผู้เข้ารอบ ไปด้วยกันอีกหนึ่งตัว คืออายว่ะ แม่งเอ้ย พูดตรงๆ โว้ย อีมิน กูอายโว้ย อันไหนน้องคนไหนจะได้ไปด้วย แกะเซตนี้ดีกว่า เพราะเซตนี้ดูน่าจะเข้ากัน ถ้ามีสีที่เข้ารอบเราจะไปด้วยกัน เอาตัวเองกลับมาไม่ได้อ่ะทุกคน แป๊บนึง เราไม่สามารถเอาตัวเองกลับมาได้แล้วทำไงดีอ่ะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือขำตัวเองมาเยอะว่ะเอ้ยขำคนอื่นมาเยอะว่ะ โอ้ยอายอ่ะ Thank you for your gift. โอเค อยากได้ตัวสีอะไรอ่ะ ดูจากอันนี้แล้ว ตัวที่เข้าที่สุดน่าจะเป็นไอตัวน้ำตาลหรือไม่ก็ตัวเขียว แต่ชมพูก็เข้านะ สรุปตัวไหนสวยสุดเอาตัวนั้นแหละ แกะไงวะ ทุกคนแล้วของที่ทุกคนซื้อให้หนูเอาไปขายได้ไหม <laughs> อุ๊ย เอาใหม่แป๊บนึง คือเอาไปขายได้ปะ คือตุ๊กตาอย่างเงี้ยคือเยอะมาก เอาป๊อปมาร์ทไปขายอีกทีนึง ชุดสีเขียวก็น่ารักอ่ะ เฮ้ยแต่อันนี้อุ้มไม่ค่อยเห็นใครใช้เลยอ่ะ มันน่ารักจะตายค่ะ เขาไม่ใช้กันหรอ เอาสีอะไรก่อน เอาสีเขียวละกัน จะได้ดูว่า อุ๊ย หัวอุบาทมาก คิดว่าสีเขียวน่าจะเข้า หนึ่ง สอง สาม บึ้ม แล้วอีนางนี่หัวเหลืองมาทำไม แล้วทุเรศไหม เป็นสาวเป็นแซ่ TikTok แบนนะคะ หนูทำโชว์เสี่ยว โชว์เสี่ยว หล่อนจะโชว์กีกี้อย่างงี้ <laughs> คายเบบี้ตัวนี้ เป็นตัวโคโยตี้นะคะ คายเบบี้โคโยตี้ <laughs> ดู มันเหมือนตรงนี้ ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ถูกต้องนะ เปิดโชว์กี ผิดสถาบัน แบลเหมี่ยวมาก <laughs> อันนี้เหมาะกับเพลงสาวกระโปรงเหียน มือนี้ไปเรียนแล้วบอมาก อันนี้เป็นสเต็ปคายเบบี้ คายเบบี้ของอันนี้ คายเบบี้พาณิชย์ รอหนุ่มๆเทคนิคมารับนี่ บึ้มดู ไม่ใช่เดิดแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ ข้างหลังด้วย ช่วยเช็คด้วย ไม่ธรรมดา อ่ะ ลงไปก่อนแป๊บหนึ่ง เรามา fitting ก่อน ไม่เข้า จบ ไม่ได้ไปต่อนะคะ กลับเข้ากรุก่อน และอีนางนี่มาถึงโปเลยงง มา น้องดำดำกับน้องเขียวเท่านั้น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ปึ้ง มาแน่โว้ยอีมิ้นรอบนี้ หนึ่ง สอง สามดำแน่ ดำช่วง น้องม่วงนะคะ น้องม่วงหลอย <laughs> ตัวนี้ตรง ตัวนี้ อันนี้ตริ้ว อันนี้ตริ้ว อันนี้ตรงนะคะ กระโปรง อันนี้เป็นเด็กเรียบร้อย อันนี้เป็นเศร้าซึมเรียบร้อย อันนี้เรียบร้อย เรียบร้อย นี่ อันนี้ตรงปกนะคะ นี่ไม่ผิด ไม่ผิด อันนี้สิ่งที่ต้องได้นะคะ อันนี้ มาอันนี้ อันนี้ถูก อันนี้ถูก อันนี้ถูกต้อง อ่ะ fitting ก่อน fitting วันนี้ fitting หันหน้ามาลูก เราเป็น secret โชว์ความแพงในใบหน้าของเรา บึ้ม ตกรอบนะคะ ตกรอบ ตกรอบ กลับเข้ากล่องไปก่อน อันนี้ตกรอบนะคะ ไม่ได้ไปต่อ ไม่ได้ไปต่อ กลับไป กลับไป มาถึงอันนี้นะคะ ตัวนี้กับตัวนี้เท่านั้น หนึ่ง สอง สาม ตุบไปแล้วนะคะ ชิมอ่ะ เอ้า ว้าย แรงมาก ชีจบการศึกษาแล้วทุกคน เด็กสาวพาณิชย์ในวันนั้น เด็กแรงๆในวันนั้น ชีจบการศึกษาแล้วทุกคน เฮ้ย ตอนแรกคิดว่าได้นางคนนี้ คือ นึกว่าจะได้เป็นตัวนี้ เฮ้ย เห็นไหมล่ะ เราอาจจะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราอาจจะเป็นเด็กที่ไม่ดีมาก่อน เป็นเด็กแบบคันๆ เป็นเด็กที่แบบไม่ตั้งใจเรียน แต่เราก็สามารถแบบจบได้ปริญญาแล้วทุกคนนะ ไหนไหนไหน fitting ก่อน fitting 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 ให้ชีก่อน นี่เก็บเข้าไปค่ะ เด็กไม่รักดีใน fitting fitting ลูกเราเป็น secret อุ๊ย ผิดด้าน โชว์ลูกโชว์ออกมา เราเป็น secret เราแพง มันกลืนไหมอ่ะ มันเกิน มันแย่งกันเด่น มันแย่งกันเป็นตัวแม่เกิน เนี่ยชีแย่งกันเป็นตัวแม่เกิน อ่ะ เข้าไปเก็บก่อน เก็บก่อน เก็บก่อน นี่ อ๋อ ซีเข็ดเขาจะเป็นอะไรเลิศๆอย่างงี้ เป็นเลิศๆ ต่อ นี่นะคะ ฉันจะเอายายไม่รักดีตัวนี้ ฉันว่ามันเข้า 1 2 3 1 2 3 บึ้ม มาแน่ โอ้ย แกะกล่องพังหมดเลยโว้ย อีมิด โอกาสได้ซ้ำปะ แบบซีเข็ด2ตัวอะไรอย่างเงี้ย 1 2 3 มาลูกเขียวของแม่ ว้าย วาจาสิทธิ์มาก เอ้า ยายตัวเมื่อกี้ ยายตัวแรกอะ ชีเป็นแบบ ชีเป็นเด็กคันๆ อันนี้โตขึ้นมานิดนึง แต่ว่าเป็นแบบ เฮ้ย ฉันไม่เอา ฉันไม่คัน ฉันไม่คัน ฉันไม่ใช่คนคันๆ แต่ว่านี่ ดูนะคะ นี่ ชีไม่ธรรมดานะคะ อันเนี้ยคือลูกคุณหนูแอบคันค่ะ ชีแบบ ชีทำเป็นแอบแบบ ไม่ค่ะ หนูเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ ฉันเป็นเด็กดี พอออกจากบ้านอะนี่ ยายคนนี้ก็คัน แต่ยายคนนั้นมันคันเปิดเผย มันคันเปิดเผยเลย แบบฉันคัน ฉันคันมาแต่ไหนแต่ไร ฉันไม่สนใครทั้งนั้น ไหนดูซิ 1 2 3 ปึ้ม เฮ้ย น่ารัก ชอบสีอันเนี้ย มันเป็นสีแบบ ชีน่ารักนะนี่ อย่าตกมาพร้อมกันอย่างนี้ เห็นไหม นี่ว่าได้นะ นี่ว่าได้นะ อันนี้ เพราะถ้าอันนั้นมันจะแย่งกันเด่นเกิน มันจะแย่งตัวนี้ แต่เนี่ยเห็นไหมชีแอบคันค่ะ แต่เราเข้าไปอยู่นี้ก่อนเผื่อมันมีสีที่ถูกต้องกว่านี้ เข้าไปอยู่อันนี้ก่อน โว้ยเจ็บมือหมดแล้ว เหลืออีก2ตัวสุดท้าย เราเหลือตัวอะไรอ่ะเหลืออีนางนี่หรอ เหลืออีนางนี่กับยายนี่หรอ ปะ มันมีทั้งหมด5 4 5 6 7ตัว เรามี6กล่อง1 2 3มันยังไม่ถึงกับตูบเขาเรียกว่าให้รอก่อน รอมันเป็นจังหวะรอเย็นให้พอรอให้เป็น มา นาง แต่อันเนี้ยเหมือนทวีพรนะยายเนี่ย <laughs> อันเนี้ยเหมือนทวีพรค่ะ มา อันนี้คือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะ1 2 3บึ้ม ว้าย ที่เราคันเหมือนกัน เฮ้ย อันนี้ก็คันค่ะ ยายนี่ก็คันค่ะ ยายพวกเนี้ยคือเป็นเด็กที่พ่อกับแม่ แต่งตัวให้ออกจากบ้านแต่อันเนี้ยคือความเป็นจริง ยายนี่ก็คันค่ะ อันนี้คือทวีพรเลยเนี่ยดูดิ นี่ค่ะ ดู อันนี้คันนะคะ ใส่มามีโปโกะด้วย มีเมนครั้งแรกแต่ยายเนี่ยไม่ได้เป็นเศร้าซึม พี่ฟ้ามาพี่ฟ้าตัวปลอมทุกคนใจเย็น ใช่ใจเย็น เพราะว่าคนอื่นเขาร้องไห้ใหญ่โต กระซิกเขาเรียกว่ากระซิก ร้องแบบ ร้องกระซิก ร้องไห้กระซิกคันๆนี่ ดูกระโปรง อันนี้ว่าคันโอ๊ยดูว่าลูกสาวจะเข้า แต่อย่างนี้เหมือนทวีพรมากเอาดีๆ <laughs> อย่างนี้เหมือนทวีพรมาก นี่ ก็เข้านะ อย่างนี้ก็เข้าเถอะ แต่จะขอดูอันสุดท้ายก่อน แต่ยายตัวแรกคันสุด ยายตัวแรกคันสุด เพราะอันนั้นมันเป็นแบบหน้าร้องไห้แบบแอบแอบ อุ๊ย นี่ค่ะเหลือกล่องสุดท้าย เรายังไม่ได้เยนี่นะ ใช่ปะเยนี่กับเยนี่ปะ โอ๊ยน่าจะเหลือเยนี่ไหมที่เรายังไม่ได้ เราจะมาดู คือเซตเนี้ยมีคายเบบี้เรียบร้อยอยู่แค่ตัวเดียว แต่ ไม่ถูก 1 2 3เหลือตัวไหนนะ ย้ำอีกตัวหนึ่งเราเหลือเยนี่นะ นี่ 1 2 3บึ้ม เราได้ไปยัง อุ้ยเยนี่ อุ้ยเยนี่แบวมาก เยนี่ตอแหลมากดูมีเน็กทงเน็กไทอันนี้สาวอาชีวะตัวจริงแต่ไม่คงคอนเซปต์ค่ะเซตนี้ เซตคันคัน อันนี้มันยายมีนาค่ะ อันนี้คือมีนา สาวน้อยคันคัน แต่ คือเนี่ยมันเลย แอปทำเป็นร้องไห้น้ำตาปูดเยอะมากแล้วนี่ คันคัน คันคันขาวนี่เห็นไหมล่ะผิวขาว คันคัน ขาว ผมประมาณนี้แล้วก็คันคันตรงนี้ เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูดิฉัน เป็นตัวนี้ ไม่ใช่อันนี้มันยายเขียว นี่ค่ะ เราสองคนต่างเป็นคนอุ้ยทำไมกูคัน <laughs> ทำไม ปิดลงมาลูกเราเป็นดารา <laughs> มาถึงคันกว่าเลย เห็นไหมล่ะ นี่ค่ะถูกต้อง แล้วก็คงคอนเซปต์พวกเราคันคัน เป็นคนน่ารัก เป็นคนคันคันเห็นไหม เลิศ แต่เยนนี่ก็เหมือนจะแอบเข้าหรือเปล่า เฮ้ยเยนนี่ก็เข้านะทุกคนดูสิ อันนี้ไปให้มีนาดีกว่า เนาะมันคันคัน อันนี้เหมือนมัน อุ๊ยอันนี้ของดิฉันเองอันนี้ตัวดิฉัน เป็นคนคันคัน ของเอาไปให้มีนาพรุ่งนี้ เพราะว่าพวกเราคือคนคันคัน พอละเหนื่อยแกะแค่นี้พอเฮ้ย มีคนคันคันมา สรุปใส่สีอะไรดีโว้ยอีเมน ใส่นี่ไปหรอเข้าหรอ หรือเอา ลาเดเด้ออกเอาตุ๊กตาลาเดเด้ออก อ้าว เนี่ยฉันว่ายายเขียวว่าเข้า เพราะมันมีน้องอันนี้ไง Monster Inc ไปด้วย หันมาสิ ค่าตัวก็แพงหันมาโชว์หน้าบ้างยายนี่ ตุ๊กตาลาเดเด้ ใส่สิ่งไหนดีโว้ย อันนี้ไม่เข้าเลย ยายนี่ไม่ได้เลยยายคัน มีแค่2ตัวที่เข้ารอบ ว้าย เห็นปะ เนี่ย เห็นปะ ฉันเก็บยายนี่ไว้ก่อนดีกว่า เพราะชีเป็นคันๆ ชีคันเกิน ซีเคทโซเอาไปค่ะ ไม่ได้ ใส่ม่วงแม่งเลยนี่ นี่หรือตัดไปอย่างนี้เลยก็ได้นะ พูดถึงอะ ยายสาวกระโปรงเหียนหัวม่วงเนี่ย ดูดิ ยายม่วงก็เข้านะ เห็นปะ ใส่ม่วงไปจบ จบอีเขียวมันก็ไม่ได้ไปต่อค่ะ กลับเข้าห้องไป ไม่เลิศ ทุกคนตอนนี้แพงปะ อีอันเนี้ย แพงปะตอนเนี้ย อยากรู้ว่ามันแพงไหม ตอนนี้ชีแพงกันปะเซตนี้ ไม่รู้ราคาเลย นี่แหละ หันไปสิโว้ยอีเม้น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยล่วงล่วง ชีล่วง ชีล่วง มันยังไงโว้ย นี่ แล้วก็เยนี่จบ หันไปซิ นี่จบ เซตนี้นะคะ เซตเลกกิ้งขาวที่จะได้ไปทัวร์ภูเก็ต จบ พอละ จบค่ะทุกคนวันนี้สำหรับการแกะ Pop Mart ดูเซตสาวน้อยคันๆ <laughs> ภาพตอนสะดุดล้มมันแวบขึ้นมา โว้ย กูอายโว้ย ไปแล้วนะคะทุกคน ดิฉันจะไป แต่งหน้าแหละ ไปแล้วนะคะ รักนะคะจุ๊บๆ ทุกคนอย่าลืมนะ วันนี้มีไลฟ์อธิภาตอน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม เจอกันนะจ๊ะ จุ๊บๆ